สวัสดีครับ นะครับ ก็คลิปที่แล้วนะก็ ใช้เวลาไปนะครับเกือบ10 นาทีนะครับ ก็เลยจบคลิป แล้วก็คลิปนี้นะครับเรามาต่อกันเลยนะครับว่า ผมจะมีพระเครื่องวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับ ที่ จะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันดีนะครับ ไปชมกันเลย นะครับ ก็ ถือว่า เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับคลิปที่แล้ว ที่เห็นอยู่นี้คือผม แนะนำไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีพระคลิปอื่นนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อทบนะครับ เหรียญระฆังหลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะครับ ตรงนี้ นะครับ จะมีตัว อันนี้เขียนไว้นะครับ ตัวหนังสือ นะครับ ภาษาไทยเขียนไว้ว่าทบนะครับหรือทบนะครับ ไว้ตรงกลางยันนะ หลวงพ่อทบนะ เหรียญต่อไปนะครับ เรามาชมกันเลยเหรียญต่อไป เหรียญต่อไปนะครับ ก็ จะเป็น เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ พระพุทธเมตตานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธเมตตา ด้านหลังก็เป็น อักขระยันต์ จะมีเลข54น่าจะจัดสร้างปี54นะครับ พุทธเมตตานะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ก็จะเป็น เหรียญ นี่นะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ น่าจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะด้านหลังก็เป็น รูปพปลนะครับพปล อยู่ตรงนี้นะครับพปลอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับข้างบนก็จะเขียนว่าภูพัทธสีมานะครับ วัด อันนี้น่าจะเป็นวัดไม่จำไม่ได้ว่าเป็นวัดอะไรนะครับอำเภอเมืองนะครับ นี่นานแล้วนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ก็จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญ ของ หลวงปู่ศูนย์นะครับเหรียญหลวงปู่ศูนย์ เป็นเหรียญ รุ่นแรกๆเลยนะครับที่ดาบทีภาค7เป็นผู้จัดสร้าง ดาบทีภาค7ก็จะสร้างอยู่ประมาณ 2-3 รุ่นนะครับ มีรุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ ดาบทีได้บอกว่าตอนที่หลวงปู่ศูนย์นะครับ ช่วงกำลังปลุกเสกนะครับ อันนี้เหรียญนี้ได้ลอยขึ้นมาจาก บาตรนะครับในบาตรนะครับ ของหลวงปู่เลยนะครับเห็นกับตานะครับ ส่วนด้านหลังก็ จะมี ผ้าจีวรแล้วก็พระเกศาของ หลวงปู่ศูนย์จันทวันโนนะครับ ติดมาด้วยนะครับ อันนี้เป็น พระเครื่องที่ดาบทีได้จัดสร้างเพื่อ นำเงินไป สร้างกุฏิให้หลวงปู่นะครับ ทำกุฏิใหม่ให้หลวงปู่เพราะว่ากุฏิเดิมทรุดโทรมมากนะครับ แล้วก็เอาไปบูรณาวัดนะครับพัฒนาวัด ป่า นะครับวัดป่าของที่หลวงปู่อยู่นะครับ ป่าสันติธรรมนะครับ วัดป่า อิสระธรรมนะครับขออภัยด้วยนะครับวัดป่าอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนคร ต่อไปนะครับต่อไปก็ มาดูกันต่อเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เหรียญ อันนี้เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณนั่งยอง หลวงพ่อคูณนั่งยองนะครับ อันนี้เหรียญนี้ แม่ผมนะครับให้มานะครับ แม่บอกว่า ไป ได้รับมาจากวัดนะครับวัดบ้านไร่นะครับ ได้รับมา อันนี้ก็มีพุทธคุณดีมากนะ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น เหรียญต่อไปก็จะเป็น เหรียญนี้นะครับ พระศิวลีนะครับพระศิวลี ข้างหลังมีอักขระยันต์ แล้วก็จะเขียนว่า วัด อะไรเนี่ยผมก็ เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ข้างหลังข้างหน้า เป็นพระศิวลี ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็นภาพถ่ายนะครับ พระธาตุพนมนะครับ พระธาตุพนม น่าจะเป็นพระธาตุพนมอันเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็คือผมไปกราบไปนมัสการไปทำบุญนะครับ ที่วัดพระธาตุพนม แล้วก็ไปดูที่เดินดูที่พิพิธภัณฑ์พระธาตุพนม ผมก็เลยเช่ามานะครับ ข้างในก็จะเป็นดินพระธาตุพนม ดินเก่าแล้วก็จะมีตาปั๊มด้วยนะครับ ด้านหลัง ต่อไปนะครับ ต่อไป เราก็จะมาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเขาน่าจะอยู่เพชรบุรีนะครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเขา เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ จบเหรียญนี้นะครับ ก็ผมจะขอปิดคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูคลิปต่อไป เหรียญต่อไปนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธนั่งยองๆนะครับ สูบบุหรี่นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษวัดบ้านไร่นะครับ ปี 2536 นะครับ 2536 แท้ไม่แท้ทุกท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับ ผมไม่ใช่เซียนพระนะครับ ผมเป็นคนชอบสะสมพระนะครับ ชอบสะสมพระเครื่องนะครับ ครับ จบเหรียญนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับ เป็นส่วนมากนะจะเป็นพระเก่านะครับ พระเก่า ก็เก่ากลางๆนะครับ ไม่ใช่เก่ามากนะครับ เก่ากลางๆมาหาใหม่นะครับ เพราะว่าพระเก่ามากก็ผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีก็มีน้อยนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยชำนาญพระเก่าเท่าไหร่ ผมจะนิยมสะสมพระใหม่ไปหากลางๆนะครับ ก็เลยนำมาเสนอก็มีเฉพาะพระกลางๆแล้วก็พระใหม่นะคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ